นี่เป็นหนังสือที่นายอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์สั่งการไปยังฝ่ายปกครองและท้องถิ่นให้เข้มงวดการลักลอบเข้ามาของแรงงานข้ามชาติตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาหลังมีข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการว่าประเทศเพื่อนบ้านพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันเดียวมากถึง สิบห้า คน แม้ทางการกัมพูชาจะออกมาชี้แจงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อว่าทั่วประเทศมีผู้ที่ยังรักษาเพียง แปด คน แต่กลับมีผู้นำไปลงในสื่อสังคมออนไลน์ในลักษณะบิดเบือนข้อเท็จจริงจนส่งผลกระทบต่อการค้าที่ตลาดชายแดนช่องจอมเป็นอย่างมาก
ขายไม่ไม่ดีเลยค่ะ ไม่ประเดิมร้านห้าหกวันแล้วเงียบเลยไม่มีคน
ขายไม่ได้มา ห้าหกวัน
ค่ะ จะขายไม่ได้เลยค่ะ
จากเดิมเนี่ย
จากเดิมค่ะพวก
วันละเท่าไหร่
จากเดิมวันนึงก็ได้สี่ห้าร้อยพันกว่าบาทอย่างนี้ได้แต่ห้าหกวันนี้เงียบเลย
อืมเพราะเพราะอะไรข่าวลือนี่เหรอ
ไม่มี พระชาข่าวได้ข่าวว่าเขามีว่าบอกว่ามีโควิดเกิดที่ช่องจอมแต่ ไม่มีเลย
อืม
ไม่ไม่ไม่มีเป็นไรเลย
ตลาดชายแดนช่องจอมมีร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า หนึ่งพัน ร้าน แต่เกือบครึ่งหนึ่งต้องปิดให้บริการชั่วคราว เพราะไม่มีคนมาจับจ่ายใช้สอย ส่วนร้านที่ยังเปิดให้บริการก็แทบขายไม่ได้ เนื่องจากประชาชนกังวลกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้น จึงอยากจะให้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชาสัมพันธ์ เพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามา โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวนี้
ที่เกิดกับตลาดนั้น สูงมาก ซึ่งจากที่เคยมีคนมาเที่ยว ซึ่งทำให้พ่อค้าแม่ค้าอยู่ได้ พึ่งตัวเองได้ก็ กลับกันเลย
อืม
แทบจะ ไม่มีรายได้เลย
อืมค่ะ
บางคนก็ของเหลือทิ้งอย่างของกินอย่างนี้ นะครับ ก็เหลือทิ้งแล้วก็ทำให้เกิดความเดือดร้อน
ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ทาง ทางการหรือทางหน่วยรับผิดชอบได้ช่วยเหลือ เพราะว่าชีวิตพ่อค้านั้นถ้าไม่มีคนมาเที่ยว ก็จะทำให้ขาดรายได้แล้วก็ ขาดโอกาสมีความเดือดร้อนขึ้นครับ
เกือบหกเดือนของการปิดด่านพรมแดนไทยกัมพูชาช่องจอมโอเสม็ดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ประชาชนไม่สามารถข้ามมาซื้อขายสินค้าได้ตามปกติ มีเพียงการนำเข้าและส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น ขณะที่ภาคแรงงานซึ่งฝั่งไทยต้องการแรงงานข้ามชาติโดยเฉพาะภาคก่อสร้างและภาคบริการแต่กลับไม่สามารถนำเข้าได้จนเกิดการชะลอตัว ที่ผ่านมาพบว่ามีกลุ่มแรงงานข้ามชาติพยายามลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติโดยเฉพาะฐานหิน ฝ่ายความมั่นคงได้จับกุมและผลักดันกลับประเทศท่ามกลางมาตรการคุมเข้มตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงของการลักลอบเข้ามาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มยุรีครบาล ThaiPBS รายงาน